ผมยอมรับเลยว่าจริงๆท่าน ตามจับผมได้จริงๆนะผมบินไปบาหลีเนี่ย สุดยอดมากเลยผมไปทะเลทะเลเก่าจะพูดว่ายอมต้องยอมแพ้แล้ว
อันนี้มันนักเลงคำนั้นมันพูดคำไหนคำนั้นเชื่อมัน เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเป็นเพื่อน
ก็เดี๋ยวนั่นหน่อยก็ช่วยแนะนำมาหมด
แป้งขออีกรอบได้ไหมแบบเมื่อกี้
คือว่า ยอมรับท่านกระทรวงท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมเลยว่าจริงๆตามจับผมได้แล้วผมบินไปบาหลีแล้วตามได้อีก ไปมาสามสี่ประเทศแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม วิญญาณผู้กำกับกองปราบ
เออเอกเอกสั่งได้เลยเอก
วิญญาณ
ใช่ ร่ม หมดเลย
นายนายอย่าลืมมองอัยการใส่คุกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนตอบนะ
วันนั้นพวกนั้นมา วันนั้นคือว่าพวกนั้นมาปฏิบัติหน้าที่จริงนั้นไม่ใช่ว่าอย่างไร ไม่พ้นไม่พ้นไม่หนีไม่พ้น
ตำนานตำนานมีครั้งเดียว
อี พี แรกที่ไหน อี พี แรก อี พี แรก
ที่ อินเดียครับ
อินเดียสวนปาล์มนะ
ครับ แต่ว่าถ้าผมได้พาสปอร์ตหายแน่
หายแน่
อี พี สองอ่ะ อี พี สองที่ไหน
อืม
เดี๋ยว
มันไม่มันไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นคนที่บาหลีแจ้งจับผมไหมครับ ไม่ใช่เรื่องนั้นคนที่บาหลีแจ้งจับผมแต่นั้นน้องเขาพอเขารู้ว่าผมเป็นผู้ต้องหาก็เลยเขาก็จะ
พี่แบบ
หนีไปครับเพราะตอนแรกเขาไม่รู้ว่าผมเป็น
แป๊บมีมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่มาด้วยนี่พลเอกนิพัฒน์ทองเล็ก ท่านอดีตเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วเคยไปทำงานที่อาเจ
อ๋อ
ดูหน้าตาพี่ก็ใจดี
ครับนี่นายตุนนนนกล้าเงินรางวัลนำจับไหมครับ ใครเป็นผู้แจ้ง
ไม่ไม่มี ได้ไม่เป็นไร แต่ก็ไปคุยคุยกัน
ครับได้ครับ
ก็เดี๋ยวก็จะตั้ง คน ก็ดูแลแบบไม่ไม่รังแกเราให้ความเป็นธรรมนะ
ได้ครับ ได้ผมผิดก็ผมยอมรับเลยไม่ต้องพิจารณาให้มากความ
ก็หนึ่ง
แต่ว่าเรื่องยาเสพติดนั้นไม่ใช่ของผมแน่นอนที่เจอบนเขา
อันนั้นไม่ไม่เป็นปัญหาให้ความเป็นธรรมนะอันนี้ไม่ต้อง ก็รวมถึงให้ความเป็นธรรมเราที่ เราเคยพูดพูดไว้ถ้าถ้า ถ้าเราจะตามเรื่องกลาง
เรามาอยู่อยู่เนี่ยใครช่วยเหรอ
อยู่ที่นี่ครับ
อ่าที่ชั้นที่
ไม่มีผมก็ไปเรื่อยๆของผม ครับ
ไม่มีไม่มีคน คน
แล้วผมว่าอยากจะขอท่านเรื่องไปให้ผู้ต้องขังว่าอยากให้ กฎหมายของกรมราชทัณฑ์ให้เป็นเหมือนตอนที่ว่าท่านทักษิณเป็นนายกได้ไหมครับเพราะว่าผู้ต้องขังก็คอยอยู่ เพราะว่าเป็นการที่ว่าเหมือนกับว่าการ ค้ามนุษย์ที่ว่า
เดี๋ยวไว้ไปเมืองไทย ก็เดี๋ยววัน วันอังคาร เราก็ติดญาติเนี่ยถ้าจะมาเยี่ยมอะไรได้
เมียเขาเลิกไปแล้วแล้วทีนี้ไม่รู้จะมีอะไรไหม
รูปหล่อเลย
เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี เยอะมาก
น่าจะมีจะมีคนมาเยี่ยมหรือเปล่า วันอังคารผมไปที่ เมืองนคร
ไม่
จะได้อำนวยความสะดวกไว้ให้
เขาต้องไป
ถ้ามีก็บอกก่อน
ครั้งแรกก็ไปฝากขังที่ศาลนครก่อนนะครับ
ฝากขังกี่วัน
ก็ฝากเสร็จก็ที่วางแผนก็มา ดู
ไปที่
มาอยู่มาอยู่ดูสุขภาพดีหล่อเหลาขึ้น
ออกกำลังกายทุกวันวิ่ง
วิ่งที่ไหน
วิ่งในนั้นนะครับในคอนโดมันจะมีที่ออกกำลังกาย
นะครับ
วิ่งเนี่ย ลงกำปง ตามจับอย่างเดียวเลย
คิดถึงเราสมพงษ์คนเดียวเลยคิดถึงเราสมพงษ์คนเดียวเลย
แต่ว่าน้องผมจะต้องบอกฝากตังค์ด้วยทีละหมื่นสองหมื่น
รู้ รู้จริง
โอเคได้
ข่าวตามข่าวหมดเลย
เก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวเดี๋ยวดูทาง เดี๋ยววันนี้ก็กลับ
ทำตัวดีๆแป้งไม่มีอะไรนะ
นายกบอกให้เขาเอาแปรงกี่วันไม่ทันนะเพราะว่าไม่แปรงวันแล้วทีนี้เขาว่าไปฆ่าเขากับแปรงกี่วันอีกที่นี่
โอเค
สีฟัน เอาแปรงให้ยาสีฟัน